สวัสดีทุกคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ แม่หมอมาบอกดวง เป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยไพ่ชุดหลักดั้งเดิมนะคะ ใช้เพียงจำนวน ยี่สิบสอง ใบ สำหรับบอกดวงทุกทุกคน เป็นการบอกดวงโดยรวม มิได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าเราต้องการรายละเอียด ความชัดเจน ก็ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น สำหรับคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ คุณได้ไพ่ The Magician ไพ่ผู้วิเศษ หรือผู้มีพรสวรรค์นั่นเอง ความหมายไพ่แบบทั่วไป คุณหรือในช่วงนี้ คุณจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเรียนรู้ในสิ่งที่คุณอยากรู้ ถ้าคุณมีความสนใจสิ่งใดแล้ว จะสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และนำมาใช้ได้แบบด้วยดีนะหรือบางคนก็จะหมายถึงการเรียนมา การได้ใช้วิชาชีพ แต่เป็นอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้เรียนมา หรือมีความชำนาญที่เกิดจากการฝึกฝน หรือเกิดจากพรสวรรค์นั่นเอง ฟังคำทำนายตลอดสัปดาห์นะคะ มาเรื่องสุขภาพ ในเจ็ดวันนี้คนวันอาทิตย์ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ถ้าเจ็บป่วยที่ผ่านมา คุณกำลังหายนะคะ กำลังดีขึ้น ได้หมอดีหรือได้ยาดี แต่ถ้าในช่วงเจ็ดวันถ้าคุณไม่สบาย ก็จะเป็นเพราะคุณคิดมาก เครียด คุณอาจเหนื่อยง่าย ถ้าพักผ่อนน้อย หรือไม่ออกกำลังกายก็จะเหนื่อยอ่อนเพลีย ปวดศีรษะ ขอให้คุณออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนเยอะๆ คุณก็จะไม่เป็นอะไรค่ะในเจ็ดวันนี้ เพราะว่าร่างกายคุณแข็งแรงดีอยู่ แต่ก็ยังต้องระมัดระวังป้องกันโรคโควิดต่อไปอยู่นะคะ มาเรื่องการงานคนวันอาทิตย์ในช่วงเจ็ดวันนี้ เป็นช่วงโอกาสทองของคนวันอาทิตย์ค่ะ งานเยอะมีงานหลากหลายแบบ และมักเป็นอาชีพ ที่คุณไม่ได้เรียนมาโดยตรง แต่แต่คุณทำได้เพราะความสนใจหรือว่าใช้พรสวรรค์ของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จจนมีชื่อเสียงค่ะ ในด้านการงาน มาเรื่องการเงินในช่วงเจ็ดวันนี้การเงินคนวันอาทิตย์คล่องตัวมากๆค่ะ ถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับการพูด พูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ ช่วงนี้การติดต่อเป็นตัวกลางตัวเชื่อม ทำมาค้าขายก็ดีค่ะ คนทำงานรับเงินเดือนก็ได้เงินเพิ่ม คุณเป็นคนหาเงินได้ง่าย หาเงินได้เก่งในช่วงนี้ มีโอกาสดีๆเข้ามา มีความสามารถพิเศษในตัวคุณ คุณสามารถพลิกแพลงทำอะไรได้หลายอย่าง จนเป็นเงินและเป็นที่ชื่นชอบ มีรายได้ตอบแทนดีประมาณนั้นค่ะ เป็นช่วงที่คุณรับมากจ่ายมาก แต่ก็ไม่ติดขัดนะคะการเงิน มาเรื่องความรักคนวันอาทิตย์ค่ะ ในเจ็ดวันสำหรับคนโสดคนม่าย คุณจะมีเสน่ห์แรง มีคนมาสนใจมากมายหลายคน แต่คุณก็มุ่งงานเป็นหลัก คุณเห็นงานสำคัญกว่าทุกสิ่งในช่วงนี้นะคะ คนโสด ส่วนในคนครองคู่ครองเรือน ก็จะทำงานมากกว่าสนใจคนรัก ทุกๆวันพูดคุย อยู่กับงานเป็นส่วนมากค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัว ใครเป็นคู่ของคนวันอาทิตย์ ในเจ็ดวันนี้ขอให้อดทนนะคะ เพราะเขาทำงานเพื่อคุณและเพื่อครอบครัวจริงๆค่ะ แม่หมอก็จะมาเป็นกำลังใจบอกดวงให้ทุกๆคนอย่างนี้ไปตลอดนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอต่อไป กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าถูกใจ ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า